พอแล้วครับเห็ดละโงกเหลืองหมู่นึงครับ
โอ้ยงามเลย กำลังมูรูไม่ได้
เป็นจุ่มเลยครับแม่น
โอ้ยมัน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  มันอย่าบ้ามันแล้ว นะจ๊ะ
งามเลยครับ
นี่จ้ะ
มามามาพี่มาพี่
ไว้ งามเจ้
เปิดเพิ่งคุณตัวนี้
นี่นี่โอ้สองจุ่มสองจุ่ม
สองสาม
นี่นี่นี่ โอ้ งามเนาะ
ยังคู่กันเลย
โอ้ย แกงหวานเห็นเด้อจ้ะ โอ้ย
พุ่นน่ะ
ลายนี่จ้ะ
เปิดดอกโอ้ย โอ้งามเลยครับ งามเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวน้องคือเก่าครับ
พ้อกันมื้อนี้ก็พ้อกันเสาร์วันที่ 23 แล้วจ้ะ
แม่นครับ
23 พฤษภาคม 2568 เด้อจ้ะ วันนี้วันสนองพาพี่น้องขึ้นภูเนาะ
แม่น
วันนี้เราก็มาที่ภูบ้านคำบากเนาะจ้ะ ในเขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เฮามานอนอยู่นี่แต่คืนเนาะ
แม่นครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแหละจ้ะ ว่าสนองขึ้นมานอนภูเนาะ
ครับ
มากับนักล่าถิ่นอีสานนะจ้ะ
แม่นครับ เฮาก็จังมาเปิดคลิปตอนสายๆเนาะ
แม่นจ้ะ ประมาณตี 5 กว่าๆ เฮาก็ออกไปหาเลาะเก็บเห็ดเนาะ
แม่น
แต่ว่าพอแจ้งหูแจ้งตามาจั่งได้มาทักทายพี่ทักทายน้องเด้อจ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปกันครับ
ดอกแรกของเราเป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้ตี 5 กว่าๆแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ายังมืดอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ฝนเพิ่นตกรินนำจ้ะ นี่จ้า นานเต็มตาเหลือมตา ได้หาได้คอนมาบ้านเด้อ
พอแล้วครับ เห็ดละโงกเหลืองหมู่นึงครับ
โอ้ยงามเลย กำลังมูรูไม่
เป็นจุ่มเลยครับ แม่น
โอ้ยมัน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  มันอย่าบ้ามันแล้ว นะจ๊ะ
งามเลยครับ
นี่จ้ะ
เอาเลย ขนมเอาเลย
ดึงมือได้บาด
เลย
ฝนก็ยังรินอยู่เนาะ
แม่น เป็นจุ่มว่ามันหวานในผัก
พี่น้องเพิ่นสู้แน่เด้อ ว่าดอกเพิ่นอยากเอียงอีกลูกนึงเนาะ
พี่น้องก็ใจอยู่ เห็นไฟมองๆแง่งอยู่ของคุณ
ถ้าน้องจะให้เก็บไว้กว่านี้บ่ได้เด้อจะเป็นน้องมือ บ่ดีแล้วเนาะ ปวดมันฝ่ามือสิได้ไปหาหมออยู่จ้ะ เอาไปดีกว่าเนาะ
เอาเลย
ไอ้นี่น้องนี่ นกเอี้ยวเนี่ย
นก
มันก็สิเปื้อนแน่เด้อจ้ะเพราะฝนเพิ่นรินเนาะ
ใส่หน่อยนึงเห็นบ่เห็นแต่หัว
เห็น
มันไปนำเลย สิแตกเลย
เก่งหูเก่งตาเพิ่นเด้อจ้ะเฮาจังสิได้ทักทายพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้ยังมืดอยู่จ้ะตี 5กว่าแล้วล่ะ เป็นสี
ดอกไงเนาะ
เป็นปลูกไปนำเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยงามแม่นจ้ะ ผมเฮาเก็บบ่ได้ไปยามเนาะ ถ้ามันมีก็สิเฒ่าแล้วล่ะเนาะ ลายมือแห้ง
ฝนก็ตกนิดเนาะ
ลายตลอดเนาะเนาะ
ดอกไงปิดไฟซะซะหน่อย ปิดไฟซะ
ถ้าหนูลงมาถ้ามันมีไฟเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโดนเนี่ยไม่ได้ดอก โดนได้ปะ
นั่นอยู่ใต้ใบตองเสี่ยว
แล้วมันได้บ้านในเหี้ยนี่ เราบ่สามารถเอาได้จ้ะเพราะว่า สิมุนเนาะ
แม่นครับ
แต่ ล้างยากนำ
นั่นดอกนึงใส่เปิดใบตองที่ ใส่ขางกันนะเออมันใหม่ละ นี่ซ้ำนี่นะเนาะ
จะไม่ได้พอดี
พอดีเลย
คันแม่แห้งกำลังยากเนาะ ล้างยากยาก
แต่ว่าเอาต้มน้ำลวกเอาล้างแล้ว
ไหนบ่ ผมแข็งเอาอยู่
ได้อยู่ นี่ครับ
นี่หน่อย
เออ ขายาวอยู่ ดิ อย่าให้พึ่ง นั่น เคลียร์อยู่ใต้ใบตอง เคลียร์ไปอีก เปิดไปอีก อันมันหล่นเลย
โอ้ย สองดอกนี้งามเลย
คุณน่ะ อ้าว บนดินนะ
งามเลยเนาะ
นี่นะ
โอ้ย โอ้ย
มา มา มาพี่ มาพี่
วาย งามแท้
เปิดเบิ่งคุณ ตัวนี้
นี่ นี่ โอ้ สองจุ่ม สองจุ่ม
สอง สาม
นี่ นี่ โอ้
งามเลย
นี่
งามเลยครับ เก็บโลดไป ไปเสี่ยงหัวอย่างไร
หัวบ่ก่อน
มันปูครับ
ไปผัดใส่กุ้งมันแซ่บขนาดเนาะ แกงก็แซ่บคือกันละจ้ะ
จะโผล่
โอ้ หลายเลย ก็ดอกน้อยมื้อนั้นเขาบ่ได้เก็บเนาะ
แม่น สองดอก
เก็บเลย
เก็บเลย
ขาอ่อน
เห็นบ่
ลองได้บ่
ลองได้อยู่ เตะเลย
ยังงามคือเก่าอยู่เนาะ มันดอกน้อยๆ เป็น
ดอกใหญ่เลยนะ จุ่มไปเลย
จีเหลือแค่หน่อยนั่นแค่อี ดอกน้อยเพิ่น
นี่แต่ใบตอง
นี่ ต้องเพิ่นหนาเนาะ
เนี่ย โอ้ยยุงขึ้นหลาย สเปรย์ใส่
ไป มันเพิ่นหน่อยแล้ว
สีดำเนี่ย
มาได้เสีย ก็จะบ่ได้เห็นเสียงหนูโตมเนาะ
ไหนบอก เห็นแล้วคุณบ่ โอ้
แต่ก็ตองอย่างนี้
อย่างนี้แล้ว ม้วนเนี่ยเห็นครับ
ไปเลาะหนองโงก็เห็น เห็ดมันปูก็อย่าเก็บเนาะเสียดายเพิ่นจ้ะ
เก็บไปนั่นนะ
อุ้ย
คุณน่ะ
หลายหน่อยตัว
เปิดดอกโอ้ยคุณ โอ้งามไหมครับ งามเนาะ
แล้วอุ้ยหุ้ยเลย เก็บเลยเนาะ ออกหลายๆเพิ่งสิเก็บเอามือเป็นหาบเบิ่ง เอาบ่
แม่ ส่วนของลมบนก็สิออกไปแล้ว
มองเห็นเถอะเนาะ ที่แรกๆพุ่นเนาะ
แม่น
โอ้ยตันดีแฮง
เอาดอกเดียว โอ้ยดอกเลย
โอ้ยบ่เห็น
ดอกนี้อ้วนๆเลย
ดอกนึงบ่ แม่นบ่เด่น
แม่นเบิดเลย เอาไปตองเอา
ไปบ่เนาะ
เอานะ
ไม่ได้
ได้อยู่เงา เปิดให้มันเงา งามเด้ นะ งามคัก ของแซ่บเพิ่น ดอกมันบ่ได้เลยบ่
ไปกัน
อันนี้ตัวใหญ่
นี่บ่
อ๋อออกไปทางคุณละทางกายมากเลย
เอา ไหนไปจักดอกนึง
อ๋อ
บ่ในบายอยู่เนาะ ไม่ทันได้คำคีงเลย เราเดียวกันแน่นี่บ่
ดอกเดียวกันนะเพิ่นแตก
ว่าฮะ บังในเด้อจะบังมุม นี่งามเนี่ย แดงขามนี่บ่
แตกข้ามไป
ใส่ละหมูเพิ่น งามเนาะ
ยังคูกันเลย
โอ้ย แกงหวานเห็นเด้อจ้ะ โอ้ยทำไมปิดตา ยังบ่เห็นหอด
หน้าตาปาดหลุด
เอ้า
หัวหลุด
คือหลุดไป
เด้อดอกเพิ่นม่อนใหญ่เนาะ
ขอเด้อขอเด้อแบ่งกันเฮา
พอละอิ่มละ
กำลังกิน
กินหลายเติบแล้ว
เอาไว้เอาไว้กินซะ โอ้จอบไปคู่ดอกเสียเพิ่น
พุ่นน่ะ ขาตะปุก ไม้ไว้ดิ หมูสิไม่แย่ง ถือหัวดอกเถาเพิ่นแขนเปื่อนเลย
ดอกนี้
กำลังขึ้นเนาะ พุ่นทั้งในอะไรบ่ดอก
ว่าเด้อ
พุ่นสองสามดอกเห็นแต่ขาก็มี
เด้อเด้อ
เครือไหม
ไม่มีจอพุ่นน่ะ
โอ้
นี่กุจีหมุนเพิ่นไหมมันไม่มี ไปแกงเอาเนาะ
นี่
ของเสีย
ขาเพิ่นนั่นนี่ จะได้ปะ โอ้เหลืองไม่หุ้ยขาเพิ่น
มันจะแน่กินเนาะ เฮ็ดออกบ่หลาย
เฮ็ดหน่อยนี่
อุ้ย
แต่แนวเทะ
หัวขาด
หัวก็หลุดหัวโอ้
ลงมาแล้วบัด มันคืออ้วนแล้วว่ามันคนเก็บเอารถ
เครื่องมือมันแตกนะ
อุ้ยขาเพิ่นนะ น้องถอดถุงมือเด้อจ้ะเปียกแห้ง
ลูกออกอยู่หัว
อุ้ย อุ้ย ก็แปลกแท้ขี้หัวออกมาเลย
เปล่านี่แหละ
อุ้ย นี่ สวยมาก ไหนว่าดอก บ่ดอก ดอกนี้โอ้
เท่าหมด
น้อยกับบ่ยอมไม่แย่มีอยู่เนาะ
แม่
เกิดน้ำกลนเหลืออีกจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวสี่ดอก อ้วนเนี่ยโอ้ค่ะ พี่แล้ว
สอง
ต้องดอกหน่อย เกือบเหยียบไปอยืนหนึ่ง โอ้ยขา
นอนบ่ได้เลยบ่
มาได้มาได้ อุ้ย
ดัง มดดินก็จะออกยังไงเนาะ ออกไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ มันก็ผิดพัน
เห็นเอาเก็บมาโหลด งามไม้พัง
อุ้ย
เอาบ่ได้
รุ่นแรกมันออกดอกจังซี่เนาะ
แม่
เนี่ย
เห็นบดิน งามเลยคุณ ทอง
พอมันปุ๋ยเลยจ้ะ นี่ดอกเนาะ
ไต่ข้าง ไต่ข้างต้องดอก
ว่าเนี่ย ให้ดอกหนึ่ง
ลอง ดอก
เนาะ
นี่ดีครับ
ไปพี่ไปพี่
ไต่คอน
บ่ดอก ดอกนั้นบ่ดอก พี่ เห็ดผึ้งทองคำ ยังไง
เป็นฟอ
มันแม่นเลยมันเห็ดเผิงนี่น่ะ
เห็นยังกัน
โอ้โห ดอกหน่อยบ่มีเนาะ
มี
เป็นหยังเพิ่นคือเป็นทองสิฮะ
อื้อหือ เพิ่นอันนั้นแม่งกุจีเพิ่นหมุน
เอาเลยเด้
เอาเลย
ครับเนาะ
โอ้ย แดงขาลายดอกหนึ่งครับ
หวานเนาะ อันดอกนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปบานเด้อจ้ะ
ครับ นี่ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
มื้อนี้เฮากลับมาเป็นเห็ดรวมๆแล้วบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เป็นเห็ดละโงก เห็ดผึ้งแดงขาลาย เห็ดบดดินแน่นะบ่าวเนาะ แล้วก็
แม่นครับ
เห็ดมันปูนะจ๊ะ เห็ดถือว่าห่างเนาะ หายากเลยจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นหมานก็สิมีอยู่ดอกเนาะ เฮาก็หมานพอได้อยู่ได้กินในตาหนึ่งเฮาอยู่นะจ๊ะ
หมานเต็มตาคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ เห็ดละโงกเฮานี่พออยู่หมู่หนึ่งเนาะ
แม่น
เห็ดละโงกขาวน่ะมาล้าน
พอแต่กลางคืนพุ้นเนาะ
แม่น ว่าเพราะว่าเฮาเหมือนเฮาขึ้นมานอนภูเนาะ มาทดสอบนอนภูเบิ่งจ้ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไต่ตอนกลางคืนเนาะ ประมาณ
แม่นครับ
ตี 5 กว่าๆเนาะ เฮาจั่งได้ลุกไปหาเห็ดนะจ๊ะ
เพราะว่าถ้าสิขึ้นมายามเช้าก็เมื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
คิดว่าสิหาแต่เช้าเนาะ
มาลองเบิ่งนำจ้ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการนอนป่าของเฮาเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้า บ้านสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยจ้า